จักหน่อยนี่นำบ่ทันแล้วจักหน่อยนี่ ไปฮอดในวัดแล้วให้อุ้มไว้นี่เว้ยเห็นไหมชมพู่
เอาพญาคนเว้าจังไดพญาคนเว้าจังได
พญาคนเว้าจังได
เว้าฟังดู
เอ้า รู้เรื่องเพิ่นอยู่บ่ <laughs> ตู้สอนพญาคนเว้าตู้ฟังดู
เฮ้ย
เหี่ยวเหียเหี่ยวสุดไปนี่ โอ้
ว้า
ยกูเบิดคำเว้าเว้ย สั่นขนดืดๆสิเหี่ยวเด้เนี่ยสั่นเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวก็เหี่ยวสั่นหยอดถึกสูงน้อยหนึ่ง
เนี่ย
ของไผนี่ โว้ยเฮ็ดไปทั่วแท้เอาผ้ามาแม่ตา ตาเอ้ยเอาผ้าขาดมาเซ็ดเยี่ยวหน่อย เอิ้นนายละเอิ้นตาด้วย ตา ตาเคน ตาเคน ตา เอิ้นตากันเนี่ย เอิ้นตามาเซ็ด <laughs> สี่ว่าความสี่ว่าความได้หวังเซ็ด <laughs> เหี่ยวเกียบถืองู คนอีหยังวะ ไปต่อกับออมบัดนี้ไป นางลงต่อกับออม เอานางลงบัดนี้ ต่อให้ออมมึง นางลง นางลงเร็วๆนางลง
มันจะเฮีย
เออขี้ไก่หั่นล่ะโอ้ยเกือบออมมีแต่ขี้ใจ เกือบออมมีแต่ขี้ใจเกือบเจ้าของหั่นนี่
พี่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 อ่ะพี่พี่แม่ลูกนะ นี่
อยู่ไส เฮ้ยบ่มีก็หา บ่มีละ บ่มีบ่มี บ่มี ยายบ่ให้ติดดอกขี้ใจ
ว่าปวดเจ้าของ ตีมัน
นะ เอาตี
ตีแล้ว
ตีพ่อเร็ว
ตีมัน
ตีเปี้ย
ตีมันเลย
ตีพ่อเลยพ่อกวนลา ตีเลย <laughs> งานอยู่ไปตีพ่อไง <laughs> ไปตีพ่อเลยพ่อจวน ไป ไปตีพ่อพ่อจวน บ่ถึงโอ้ยยายบ่ถึงบักลาเอาเองเอาเองเอาเอง
อ่า
ไอ้โดน มันขาด มันขาดออกต่อเลย เอาต่อเลย มันขาดออกต่อโลด มันขาดออกต่อโลด ต่อเลยต่อเลยมันขาดออกแล้วต่อเลย ไก่น่ะ
เอาหัวสลอดูหัวจังไดหัวสลอ โอ้ย หัวสลอ
สอนยายให้หัวดู ยายให้หัวอันใด
สลับ
เดี๋ยวสอนนักเรียนอีกแล้ว สอนให้ยายใบวะ เออต่อ เข้าสอนยายเจ้าเดียว
ไปไหนลูกเดี๋ยวแม่มา
ทำทาเพี้ยนเพี้ยน
ฮะ
ถือหัวออมเด้อออมตีเด้อ
เออ
โอ้ยนั่นกูบอกว่าจะเว้าว่ะ
บ่ต้องเลย
บักหลาลงไปเก็บมา
มาเก็บไปหามาเก็บทีหน่อย
ไปเก็บมา เก็บ
เก็บมาแล้ว
เก็บมาเลย เก็บมา
ไหนกันนึงลูก
ได้เทียละอันมาไปเอามาอีก
ลมเด้อค่อยๆ
ยางมาดีๆค่อยยาง มาทางพี่ มาทางพี่โอ้ยยายเอาบ่ตึง เอามาใหม่เลย ใส่มือเลยแม่ มาวันนี้คน มาว่าขืนสิชมพู่กัดดากมันหลดเด้อ เอาชมพู่กัดดากนะเอาชมพู่กัดดาก ตานะ กัดดากไผ ดากตา เมื่อไรที่ตอดไปใส่ลูก
พี่เพียนะแม่พี่แม่
มันอยู่ดากลาแล้ว
นะพี่
ไปไหนลูก
พี่นะแม่พี่แม่พี่นะแม่พี่แม่
มันจิตกเตียงไหมลูกมันจิตกเตียง
พี่มาพี่แม่ลงมา
อ๋อม มันจิตกเตียงลูกมันจิตกเตียงนะตอด ทิ้งลง
เก็บคือ
เอาเก็บอันนี้เอาเก็บต่อ
เก็บขึ้นมา
เก็บต่อลูก เก็บต่อแต่มันคือย่านกันได้ลื่นคักเนาะ ผู้ใดเฮ็ดตก
ขึ้นมาขึ้นมา
ตาเฮ้ย ผู้ใดเจ็บบัดนี้ ออมเด้ ออมเจ็บได้ล่ะ ออมเจ็บ ออมเจ็บบ่แม่นตาเจ็บ ออมเจ็บ ออมเจ็บเบิดแล้ว เบิดแล้ว
เอาขึ้นมาแม่ลูกหลานขึ้นมาเร็ว
นั่งลง นั่งลงวันนี้เบิดแล้ว
เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาให้แม่เร็วเอามา
น้ำแม่นยังล่ะล่ะ แม่นยังหั่น คือหูจักว่าน้ำปะ
น้ำมาทีมเร็วเอาทีมเร็วน้ำเร็วสิปากตีนเร็วเอาทีม
น้ำ
ทีมปลา
ปลา
น้ำ ทีมปลา
ปลา เอาต่อหูจัก เอาต่อ
ละ
เอาต่อมันหัก มันหัก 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 มันหักผู้ใดเฮ็ด ตา ตาเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ด
เก็บขึ้นมาไหมลูกเก็บมาเร็วตาม
ผู้ใดเฮ็ดเอา พ่ออันตัว พ่อเฮ็ดตาอันตัว บ่เอาดอก บ่เอา บ่เอา มันมีอันเดียวบ่เอาดอก มีอันเดียวอันนึงไปใส่
เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา
เก็บตัวตาขึ้นเอาเก็บขึ้น
เก็บมา เก็บมาให้แม่เร็ว
มันตกเข้าไปทางในจิละหวังตามไม้เด้เอาอย่างนี้ก่อนเอาไม้ โอ้ยไปเรียนแต่ไม้เนาะมึงเนาะ ไม้ <laughs> ต่อ บักหลาเรียนตัวต่อ มึงยายเอาให้ ยายเอาให้
หัว หัว
คือตีหยัง
อืม
กินไปยังอันนี้ กวาดไปยังอันนี้ กวาดไปยัง กวาดไปยัง
แม่
เอา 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 ตี ตีขาพ่อลูกเลย ตี ตี ออกมาเลยนะ น้องเอาจนเบิด เอาอันนี้ เอาอันนี้ น้ำเอาจนเบิดนี่ล่ะ
จูใครเนี่ย จูใคร
เอิ้นตามาต่อบัดนี้ มา มา
ไปไหนลูก
ไปยัง
มา มาม กินมามบ่ เฮ้ย เดี๋ยวยายไปเอามาให้กิน
รออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวยายไป พาไปเอามาให้กิน ถ้ายายอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวยายเอามาให้กิน
เออ มา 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 อุ้ย ลูกใครนี่ตา